ถ้าเราจะนำพระสูตรซึ่งเป็นพุทธโอวาทพระสูตรนี้มาปฏิบัติดูบ้างก็คงจะเกิดประโยชน์ ต่อการดำเนินชีวิตของเราไม่น้อยทีเดียว ฐานะห้าประการที่ตรัสไว้ในฐานสูตรในคัมภีร์ พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายในปัญจกนิบาตพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฐานะห้าประการนี้อันสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาอยู่เนืองๆฐานะห้าประการนั้นเป็นไฉนคือสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้หนึ่งเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วง พ้นความเจ็บไข้ไปได้หนึ่งเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้หนึ่งเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นหนึ่งเรามีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งจะทำกรรมใดดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นหนึ่งรวมทั้งหมดเป็นห้าประการด้วยกันดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอาศัยอำนาจประโยชน์นี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในความไม่มีโรคมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในความไม่มีโรคนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยประโยชน์ชนี้แล สตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายความมัวเมาในชีวิตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ เมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความมัวเมาในชีวิตนั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์ชนี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษหรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายความพอใจความรักใคร่ในของรักมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายซึ่งเป็นเหตุให้สัตว์ทั้งหลายประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจเมื่อเขาพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆย่อมละความพอใจความรักใคร่นั้นได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์ชนี้แลบุรุษสตรีคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยอำนาจประโยชน์อะไรสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งจักทำกรรมใดดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตมีอยู่แก่สัตว์ทั้งหลายเมื่อเขาพิจารณาฐานั้นอยู่เนืองฐานะเช่นนั้นอยู่เนืองๆย่อมละทุจริตได้โดยสิ้นเชิงหรือทำให้เบาบางลงได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอาศัยประโยชน์ชนี้แลสตรีบุรุษคฤหัสถ์หรือบรรพชิตจึงควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตนเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งจักทำกรรมใดก็ตามดีก็ตามชั่วก็ตามเราจักเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นอยู่ดังนี้ว่าไม่ใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้โดยที่แท้สัตว์ทั้งปวงบรรดาที่มีการมาการไปการจุติการอุบัติล้วนแต่มีความแก่เป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่อ อริยสาวกนั้นพิจารณาฐานะนั้นอยู่เนืองๆมรรคย่อมเกิดขึ้นอริยสาวกนั้นย่อมเสพอบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นเมื่อเสพเมื่ออบรมทำให้มากซึ่งมรรคนั้นอยู่ย่อมละสัญโยชน์ได้ อนุสัยย่อมสิ้นไปเพราะอริยสาวกนั้นย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่ามิใช่เราแต่ผู้เดียวเท่านั้นที่มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาที่มีความตายเป็นธรรมดาที่มีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาที่มีกรรม เป็นกำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์เป็นต้นเป็นธรรมดาสัตว์เหล่าอื่นก็เป็นเช่นนั้นอันนี้เป็นพุทธวจนะที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้และตรัสเป็นคาถาว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมมีความแก่เป็นธรรมดามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดามีความตายเป็นธรรมดาสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นไปตามธรรมดาพวกปุถุชนย่อมเกลียดถ้าเราพึงเกลียดนั้นถ้าเราพึงเกลียดธรรมนั้นในพวกสัตว์ผู้มีอย่างนั้นเป็นธรรมดาข้อนั้นไม่สมควรแก่เราผู้เป็นอยู่อย่างนี้เรานั้นเป็นอยู่อย่างนี้ทราบธรรมที่หาอุปธิมิได้เห็นการออกบวชโดยเป็นธรรมเกษมครอบงำความมัวเมาทั้งปวงในความไม่มีโรคในความเป็นหนุ่มสาวในชีวิตความอุตสาหะได้มีแล้วแก่เราผู้เห็นเฉพาะซึ่งนิพพานบัดนี้เราไม่ควรเพื่อเสพกามทั้งหลายจะเป็นผู้ประพฤติไม่ถอยหลังตั้งหน้าประพฤติพรหมจรรย์นี่เป็นคาถาสรุปที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระสงฆ์ถึงฐานะ5ประการที่เราจะต้องพิจารณาอยู่เนืองๆ